Alright. Hush.
ครับผม เลขทีม 1140566ครับ
มาแล้วครับ
เอ้ยโอ้โห
ไอ้
จำได้เลย เสียงโล่ๆอย่างนี้ มีคนเดียว
เขินนะเนี่ยจำผมได้ด้วยมาเล่นแค่ครั้งเดียวเอง
จำได้ จำได้โอ้เสียงแบบนี้ มันแปลกอ่ะมันแปลก
ฮะเสียงแปลก
ใช่ใช่ครับเสียงแปลก
<laughs>
เสียง
เออ
มันเหมือน
เพิ่งเคยได้ยินมีคนบอกว่าผมเสียงแปลก
เอาก็เสียงมันแปลกนี่อ่ะก็เด็กก็เลยแบบเด็กก็เลยชอบแบบว่าเฮ้ยเสียงพี่โหล่อะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ๋อ อ๋อ อ๋อเสียงหล่อโอเคเสียงแปลกนี่มันแบบก็ดูแปลกๆเหมือนกัน
เสียงว่าเสียงแปลกไหมคิดว่าเสียงเขาแปลกอ่ะนั่นไงเสียงหล่อเกิน
เออเสียงผมแปลกตรงไหนล่ะครับโทษที
เออ <laughs> เดี๋ยวรู้เปิดนะ ถ้าเสียงพี่เอกนะเสียงพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เนี่ย
ไอ้เสียงพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์เหรอฮะน้องๆมันจะได้
<laughs> ไปลงไหนดีครับ
อืม ผมไม่รู้ฮะ
อืม ไม่รู้ไม่รู้ก็ลงเลยครับ
โอ้โห ชอบแบบนี้
พุ่งแบบนี้เลยครับพุ่งไปเลยครับ
ชอบแบบนี้ชอบแววตาเธอ
เข้าไม่ทัน
ก็ชอบเพจนี้
<laughs> เฮ้ยไปทุกเพจยังนะครับเนี่ยวันเนี้ยไปทุกเพจยังครับ
ก็ไป ไปเรื่อยๆฮะ <laughs> เพจไหนเขาว่างให้เราไปแจมก็ไปฮะ
<laughs> อ่าต้องไปทุกเพจแหละครับจังหวะเนี้ย เสียงแบบนี้ไปทุกเพจอะจำได้หมดแหละบอกเลย
จริงจริงจริง
เฮ้ยเขาบอกว่าเล่นในคอมปะครับ
ใช่ครับเล่นในคอม
เขาบอกว่า UMP กระโดดยิงหัวเข้าหัวติด100%ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ลองดูไหมครับลองตานี้ลองดู
เดี๋ยวผมจะจำแล้วนำไปใช้ครับ
อ่า ผมลองดูก่อน อ่า ไม่เห็นจะติดเหมือนที่ดูใน TikTok เลย น้องๆอย่าดู TikTok กันเยอะนะครับไม่ดีนะครับ ดูแต่ศาสดาประจำของเราก็พอครับ
เออ
เพื่อศาสดาประจ
ใช้เพจพี่เอ็มนะฮะดีสุด
ำใช่ครับเพจพี่ friendly มากๆครับคนเล่นทุกคนครับอย่าด่าพี่สวัสดีครับ
แต่ทำไมตอนแรกไม่เห็นรักผมเลยครับเตะผมออก
เอ้ย
ออกเอา
เตะตอนไหนครับบอกเลยว่าไม่ค่อยเตะใครออกเท่าไหร่ครับเพราะว่า ถ้าจะเตะ ถ้าจะเตะก็จะบอกเขาว่าเออขออนุญาตเตะนะครับ
จำเสียงผมได้แต่จำที่เตะผมไม่ได้ผมน้อยใจ
เออโอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอย่าน้อยใจผมเลย
ที่เด็กในช่องเขาทำเสียงแอะแอะแอะอะไรแล้วก็นึกว่าผมทำ
อ๋อน้องคนนั้นเหรอ
ผมครับผม
ตอนนี้ยังไม่เห็นมาเลย UMP กระโดดติดหัว100%ต้องไปลองนะครับ
ต้องระยะใกล้ด้วยไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจครับแต่ผมไม่เล่น <laughs> ผมบอกเฉยๆเห็นใน TikTok ผมไม่เล่นนะครับผมเล่นลูกซองดีกว่า
เล่นอะไรอ่ะเล่นปืนอะไรอ่ะ
เล่นปืนลูกซองไอ้ลูกซองใหม่ครับที่มันลั่นรัวๆ
อืมไปไหนกันต่อดีฮะ
ไปไหนกันต่อถามผมเหรอผมดูแผนที่กันนะครับเราควรจะลงไปสู่สารนะครับเอ้า
พี่ครับมีคนครับ มีคนครับมีคนมีคน
มีคน
ตรงไหนครับ
มีคนตรงไหนครับนั่นเลยครับยิงเรียบร้อยจังหวะนี้ยังไงฮะ
น้องบอกมีคนแล้วหายเลย น้องตรงไหน
ฮัลโหลน้อง
เรียบร้อยเงียบกิ๊บ
ตกใจครับ
2,000 years later.
เมื่อกี้เจอเด็กเด็กคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอะที่เขาบอกว่าน้องเขาเป็นแรปเปอร์อะพูดโคตรเยอะอะ
<laughs> แรปเปอร์เลย
แต่เขาพูดเก่งมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่พูดทุกเรื่องฮะพูดทุกเรื่อง
พูดทุกเรื่อง
พูดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเกมฮะ
<laughs> จริง จริงครับพูดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเกม
โอ้โหตีหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ยถอยถอยไหมครับถอยถอยไหมครับ
ขอเล่น
ล้มล้มล้ม
อ๋อใครล้มครับ
มัน
อ๋อ
ตรงโคโน่ฮะเห็นไหม
อ๋อ
โคโน่
โอ้ยยังไปไม่ถึงเลยครับตอนนี้กำลังวิ่งไปอยู่ครับรอสักครู่นึงครับ
พี่รัดผมทำไมครับ
เออ <laughs> เฮ้ยตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้านตัวหนึ่งตรงบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่งนะครับใจเย็นครับใจเย็นในบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่งค่อยๆดันนะครับ
เออ วิ่งช้า
นี่อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง โอ้ยกระสุนเฉียวเฉียวหัว โอ้โดนลุม
แตกหมดตี้ครับ
ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับแล้วเก็บของตามหลังให้นะ ไม่เป็นไรเก็บ
มีใครอยากได้ไหมครับ
เดี๋ยวเก็บของตามหลังให้นะครับ ไม่ต้อง
อ้าว
ไม่ต้อง
เจ็บตรงนี้
<laughs>
เจ็บตรงนี้
อยากได้ XM8 มี XM8 นะ เฮ้ยเขาบอกว่าตั้งแต่วิ่งมามันมีตัวอยู่ด้านหลังอะที่น้องเขาบอกว่าน้องเขาเจอตัวเฮ้ยพี่จะบอกว่าดาวหายไปตั้งแต่ผู้ติดตามพี่1,000คนตอนนี้ผู้ติดตามพี่2,000กว่าแล้วเย้
ตบมือดีครับรออะไร
ดีใจหลายๆดีใจหลายมาก กว่าจะมาถึงทุกวันนี้โดนด่าทุกวันเลยร้องไห้ทุกใช่ครับใช่ครับโดนเด็กมาด่าทุกวันเลย
จริงเหรอ ด่าว่าอะไรบ้างอะ
ด่าแบบว่าไอ้กาก เล่นหนึ่งหนึ่งเล่นหนึ่งหนึ่งก็แพ้
อ๋อ แสดงว่าน้องเขารู้จักครับน้องเขารู้จักคำว่ากลางโอ้ยผมก็
แปลก
อ๋อไม่มีอะไร
อยู่ด้านบน ด้านบนหรือเปล่าผมก็มีช่องอยู่ใช่ไหมครับผมก็ทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย เออพูดมาเลยครับไม่ต้องเขิน
หลุดซะแล้ว
ไปตามหาช่อง YouTube เขานะครับ
<laughs>
หรือเปล่า
เอาจริงเอาจริงๆป่ะ
YouTube ผมเพิ่งอัพคลิปฮะ ผมเพิ่งฝึกทำครับ <laughs> เดี๋ยวผมรอค่ะ
ก็งงอยู่เฮ้ยเจอคนเจอคน ด้านหน้าหนึ่งตัวบ้าน
ใช่
L ครับผมถอยก่อน
บ้าน L นู้นเหรอ
L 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 ด้านหน้าเลยครับตรงN E N E ครับทิศ N E N E เออทิศ N ทิศ N ทิศ A N E นั่นแหละ N E เฮ้ยเป็นตี้เลย
เจอ
วิ่งมาจากไหนวะ
เจาะเลยเจาะเลย เจาะให้แล้วเจาะให้แล้ว
ขอบคุณครับ
อยู่ในบ้าน L แล้วจ้า
เราวิ่ง บ้าน L บ้าน L สองตัวอาจจะสองตัวก็ได้นะครับระวังนะอุ้ยหลังหลัง หลังเข้าอ่ะ อยู่กับไนโคโน่กับน้องคนนั้นอ่ะไนโคโน่ไนโคโน่
เฮ้ย อ๋อเห็นแล้ว
นั่นนั่น สอง รอวันที่6เดือนนี้นะคะพี่เอ็มเดี๋ยวมาช่วยแจกเพชรคนละ500เพชรนะพี่เอ็ม โอ้เอาเรื่องนะคนนี้
อัดตัวล้วน
เสียงหล่อเกิน สอง
ๆก็ที
เออถ้าพี่เสียงแบบนี้จะมีคนดู stream พี่ป่ะว้าย
ไม่มีเลย <laughs>
<laughs>
ไม่มีครับบอกได้เลยว่าไม่มีฮะเสียงไม่เกี่ยวกับ น้องๆเลย น้องๆไม่ได้ชอบที่เสียงเลย
น้องๆชอบแบบไหนครับ
น่าชอบกับคอนเทนต์นะฮะที่เป็นเฉพาะตัวมากกว่า
อ๋อสิ่งที่น้องๆชอบในตัวพี่คงจะเป็นแบบ เออหน้าตาอย่างนี้เหรอ
ใช่น่าจะอาจจะเป็นหน้าตาที่หล่อขึ้นก็ได้
เอออาจจะหล่อเท่แต่แบบ
ครับผม
เออ
เขาน่าจะบอกว่าโอ้พี่เอ็มหล่อจังมาดูช่องนี้กันดี
<laughs> เอ็มหล่อจังเลย คนนี้เข้ามา stream พี่3รอบแล้วครับ
อะไรก็บอก ไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่
เขา เออ
เฮ้ยโอ้โหหนึ่งตี้
โอ้โหหนึ่งตี้เลยครับสู้ๆครับ
ไปแล้วจ้า
ถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวถอยก่อนก็ได้ครับเหลือ17คน เออทำไมงงถึงตั้ง ice wall ด้านหน้าอ๋อมันเป็น step นี่เอง ถอยก่อนก็ได้นะครับถอยก่อนก็ได้ อย่างเงี้ยครับตึงตึง เฮ้ยเขาบอกว่าปืนที่เล่นอยู่ปืนนี้มันดีดเข้าหัวแต่มันยิงยากอะครับมันยิงยากมากๆเลย มันต้องกด ไม่ได้กดยิงรัว มาแล้วครับผมเพิ่งตื่นหลับตั้งแต่
ขอโทษนะ คะ
บ่าย
ขอโทษนะ
หนึ่งเหรอน้องนัทอะ
เฮ้ย
ไหวแล้วครับระวังนะครับระวังถอยถอยได้ถอยนะครับ ถอยไปไหนอะ
กำลัง แต่ว่าตอนนี้คงไม่มีทางถอยแล้วฮะต้องบู๊อย่างเดียว
ต้องบูเปลี่ยนปืนเลยไหมครับหรือว่า skin ปืนนี้ดีแล้ว พี่ไม่รับอยากมีหวานใจอ่ะโอตาย อย่างน้อยก็เจ็บคนละ14 15อย่างนี้ก็ดีก็ยังดีอะครับ <laughs> เฮ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับน่าจะรออุ้ยโอ้โห โอ้โหลูกซองศาสตร์ ไม่เป็นไร
สามศพด้วย
ซ้ำศพอะ
อิจฉาเราอะเนี่ยเราโดนไปเจ็บเลย
<laughs> น่าจะสมเลขห้องมาคนที่ซ้ำศพว่าไม่มีเคียน
โอเคครับขอบคุณ
แต่น่าเล่นน้ำไม่เคยได้เล่นชุดนี้ ขอบคุณครับ เอาชื่อช่อง YouTube ทิ้งไว้ในใต้ stream ได้ไหมครับอยากไปดู
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ได้นะ Facebook ด้วย
ได้เลยครับผมขอบคุณครับ อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube เขาด้วยนะครับเสียงเขาหล่อมาก
แอบดูดีกว่าครับ
มารายงานตัวแล้วครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงเขามารายงานตัวครับ
<laughs> แล้วเจอกันครับ
ครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ